สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคู่ทุกคนครับผม ครับมื้อนี้เฮา มาเข้าโคกเข้าป่าครับพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ก็มากับป้าครับผมเฮาสิมากล กิโปมกับแมงเง่าเด้อครับผม เดี๋ยวผมสิ ขออิหยังก็สิกลอันนั้นนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อสิได้บ่ได้ นะครับเนาะ ไปกันเลยครับ นี่ครับพี่น้อง หาไปนำกันครับผม อันนี้ป้าพ้อฮูหยังบ่ครับ ฮากไม้หลายพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราไปหากันครับ เราค่อยหาไปครับ สิได้จักโตบ่ นี่ครับผม ฮูกิโปมพี่น้อง เดี๋ยวสิพากลกิโปม นี่ครับ หาลงกันไป เดี๋ยวหากันเด้อ นี่ครับผมกลไปนำกันครับพี่น้อง ผมมีผู้ ถือกล้องให้ครับ ลำบากจักหน่อยเด้อครับ สิได้บ่นี่ฮูกิโปมครับผม งาไม้หลายครับ นี่ครับ ฮากไม้พี่น้องเอ้ย ฮากไม้ครับ พอฮากไม้แล้วฮูเสียพี่น้อง โอ้ฮูเสียจ่อยครับบ่ได้ดอก หากันต่อครับ อันนี้ครับผมน่าจะเป็นฮูแมงเง่าพี่น้องนี่ นี่ครับเป๊ะๆนี่ครับ เดี๋ยวผมสิลองกลเบิ่งได้ครับเด้อ นี่พี่น้อง ฮูหลายครับพี่น้องเดี๋ยวบ่ กลมาทางไหนอยากโตอยู่ เดี๋ยวเด้อ ใจเย็นเด้อ มามาคุณ เดี๋ยวพาไปเบิ่งไปนำกันครับพี่น้องเอ้ย มาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวได้โตได้เสียเบิ่งครับผมคนจะเข้ากันโตบ่ นี่พี่น้อง โอ้ยจะได้จะโตครับผมหายากจนสิตายนี่ แต่ได้แล้วครับหนึ่งตัวครับ เอามันลงไปพี่น้อง นี่ครับ ได้แล้วหนึ่งตัวครับ เดี๋ยวเบิ่งก่อนหามีพี่น้อง แต่ก่อนมีฮูหนึ่งสองตัวพันนี้เนาะ
มาหากูเด้อกูแฮงคนยาก
นี่ตัวเดียวพี่น้อง หาอีกก่อน หูก็หายาก โอ้นี่พี่น้องแปลนมินดินอยู่ครับเดี๋ยวคนกันเด้อ นี่ครับ ป้าพ่อสองตัวพะนะครับพี่น้อง นะครับเบิ้งครับ นี่ครับผมนี่ครับ หนึ่งตัวครับ นี่ครับตัวที่สองครับผม มีอีกว่าครับ มีสองตัวครับผัวกับเมีย อันนี้ตัวผัวจะเป็นกล้ามใหญ่ๆเลยพี่น้องเด้อ ตัวเมียนี่จะเป็นกล้ามน้อยๆอ้วนๆครับผม เดี๋ยวเรากลับไปก้นนี่ครับ หูอ่านหอดก็บ่เห็นพี่น้องเอ้ย จะแม่น้ำอีหยังบ่พี่น้อง นี่ครับมาพอหูที่สองหูอีกหูนึงแล้ว เดี๋ยวกลกัน มาครับ ตัวที่สองพี่น้อง นี่ครับผม เฮ้ยที่ก้นได้พี่น้อง มีจักตัวบ่ตัวเดียวนี่แหละคือเนาะ นี่ครับ เรียบร้อยครับเขียวยงๆพี่น้อง ตัวผู้เดี๋ยวผมหาอีกก่อนหามันมีอีกตัวนึง มีตัวเดียวครับ ไปหาตัวพี่น้อง โอ้ยไง เดี๋ยวสิได้แต่ละหูพี่น้องเอ้ยมันเป็นหาง่ายเด้ไม่เงา เด้อ หูก็หายากพี่น้อง ก้นก็ก้นยาก สมมันขายราคา คู่หาอยู่พี่น้อง อันนี้ครับหู ใหม่ๆงามๆเลยนี่ เดี๋ยว บ่ได้พี่น้องหูเสีย หาไม่ไป เสียเวลาเฮา นี่พี่น้องไอ้เที่ยวหูนี่ เสียอาจารย์ หูนี่เลยครับพี่น้องเห็นว่าพุ่น เลิกครับพี่น้องเอ้ย ไปที่ไหนที่เราหูครับผม ไป เดี๋ยวพี่น้องความลำบากนี่นะ มันก็บ่ได้กินเนาะ ตัวที่สามครับ ให้เคลียร์หายก่อน หามีหูเลิกวัน ตัวเดียวพี่น้อง ไปครับไป ฮะ อันนี้แม่นว่าพี่น้องหูหยังบุญ แม่นเนาะหูหน่อยเป็นนี่เนาะ ไป ต่อเลยครับ ฮะพี่น้องเห็นควายจีโปมงามๆใหม่ๆนี่ ลองกลมันกันนะนี่พี่น้องหูหันก็บ่ได้หรอกครับจีโปม กลไม่กันนะ ครับพี่น้อง ว่าหันซับตายขอรอพี่น้อง เอาไม้กันนะจีโปมเฮา ขี่บ่ได้จักตัวอีดีบ่กวนโตให้เบิ่ง นะครับ หัวขาดคอรอครับพี่น้องเอ้ย เบิ่ง เห็นไหม เอาขาดก็เอา ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องไป หาแมงเงาพี่น้อง อีหูอยู่ใต้หางไม้ครับผมหูแมงเงานี่แหละ แล้วก้นกันเด้อ พี่น้องปากก้นข้าวเดียวพี่น้อง ในบักลายไง มึงแมงเงาหน่อยพี่น้องหูนี่ เอาคือเก่าแล้วเนาะ หรือปล่อยมัน เนาะปล่อยมันพี่น้องเอาปล่อยมันแล้วเนาะเอาไว้นี่แหละ มันแพร่พันธุ์ใหญ่จังเอามันไหม เอาไปต่อครับพี่น้องพ่อของแท้ของแท้ ของแท้แท้พี่หู้นี่พี่น้อง มากด เห็นไหมพี่น้อง นี่ครับ ได้อีกแล้วครับผมโตไปใหญ่เลยพี่น้องเท่าๆครับ เอาก็ขีบมาเลยครับผม จึ๊บ ก็ได้หู้สองตัวอยู่พี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวตัวนึงครับใส่ลงไปครับ พิษนี่ไล่แรงนะพี่น้องเด้อจะให้ กัดจะให้ตอดเด้อครับเด้อนี่ นี่ครับ พออีกแล้วครับผม นี่ครับ หูใหม่ๆงามๆพี่น้อง มากลแบบ นี่พี่น้องขี้โป้ม ขุด3 บาทแล้วพ่อเงาจิพ่อกันเลย เฮ้ย ขี้โป้มกับตัวบ่ใหญ่พี่น้องขี้โป้ม นี่ครับได้แล้วครับผม ไป วันนี้เขาจุดประสงค์เขามาหาแมงเง่าครับ แล้วก็จิโป้มเพิ่มเติมไปพ่อ ก็ขุดไปน้ำนี่ครับผมคอยนั่น เนื้อ นี่ครับพี่น้องพอแล้วครับพอแล้ว แฟนไม่ดินพี่น้อง อยู่แค่นี้นอน ไปคนกันครับ นี่พี่น้อง อยู่อีหลีครับผม ไปคีบให้เบิ่ง กล้ามรุด ครับกล้ามมันจะได้บุญ โอ้ กล้ามรุดพี่น้องมึงเสียดายแท้ กล้ามรุดครับ นี่ครับ ไปเสียดายกล้ามมัน ถอดดูถอดกินน้ำกัน ไปกันต่อครับ เอาทมจังหน่อย ดูแท้พี่น้องอันนี้ งามครับผมเห็นบ่ นี่ครับ ดูแท้แน่นอน นี่ครับผม พอแล้วพี่น้อง ไปเก็บ นี่ครับ จึ๊บ นี่พี่น้อง เรียบร้อยครับ หลายตัวแล้วครับ เด็กหูละตัวพี่น้องเด็กหูสองตัวอยู่ ไปเลยครับ นี่พี่น้อง มันเป็นหูเอียงบ่เลยนี่ หูแมงเงา หูห้อยมัน บอกหลายหูเนี่ยพี่น้องมันสิมีจักตัว ก้นมันกันนะครับมันอยู่หากไม่พอนี่พี่น้องหูหันก็บ่ได้ดอกพี่น้องหูหลายๆนั่น หาหูบ่พอนี่หูนี่ต่อครับ เฮ้ยพี่น้องแม่นหูแมงเงาบ่ขึ้นมาเพิ่มโผงใหญ่แทน หึ มันสิบ่ได้หนูผูกบ่ ม่วงพี่น้อง
วางเริ่มไม่ตอง
เฮ็ดอีหยังบ่พี่น้องเฮ้ยมันเฮ็ดปวกเนาะ ฮะ เจ้าว่าพี่น้องเฮ็ดอีหยังนั่น โอ้ยเป็นหมู่ตะแกรงแซ่บแต่เลี้ยวอุ้ยหุยอยู่ แล้วก็น่ะ พี่น้อง มาเลยพี่น้องอีกคู่หนึ่งครับผม มา ไปแล้วพี่น้องนี่ ตัวสักนี่พี่น้องไม่เงามัน นี่ไม่เงาโขกมันบ่ตัวใหญ่นะพี่น้องเนาะนี่ฮะ ลงไปครับ หูละตัวครับผม ไม่ได้สองตัวหรอก โอ้ยางจัวพี่น้องยางเจลาดนี่พอที่เราหูดิ คนมานี่ครับผม พออีกแล้วครับ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ยเดี๋ยวสิคีบให้เบิ่ง จะได้ มันหันหน้ามาพี่น้อง สิหันหน้ามาตัวสู นี่ครับ นี่ครับผม นี่นะครับ ใส่ลงไปครับนี่บ่พี่น้อง เสียงดังก็ยังมันที่มีอีกแล้วครับ เดี๋ยวกดมาก็ได้ นี่ครับผมพออีกแล้วครับ นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ พออีกแล้วครับ นี่ครับผม นี่ครับ จะพาขีบออกครับ ตัวบ่ใหญ่พี่น้องตัวสำนีนะครับผม อุ้ยใช่ละ สงสัยเป็น นี่แมงเงาแม่พี่น้องกำลังอ้วนๆมีลูกเลยพี่น้อง หมกแซ่บแซ่บเลยพี่น้องเด้อ พออีกแล้วพี่น้องพออีกแล้วครับ เจอตัวแล้วพี่น้อง นั่นครับ ครับผม เจอตัวอีกแล้ว ได้ตัวหูละตัวครับ หมักเขียวยงๆเลยพี่น้องเอ้ย ใส่ลงไปครับ หนาตัวแล้วครับผม นี่ครับผม ถ้าก็ค่อยๆหาไปพี่น้องแต่มันสิพอที่เราหู้ นะครับผมน้ำโขกน้ำปลา ถ้าก็หารอบไปน้ำ เงาไม้เงาหยัง อันนี้มันหู้น้อยโพดพี่น้อง แม่นบ่ หาหู้ง่ายๆพอดี พี่น้อง หาไปครับมันหาได้พออยู่พอกินกัน คือว่าอยากพี่น้องน้ำโขกน้ำปลากันว่าจะหาครับผม มันเอาหา พออึดน้ำโขกน้ำปลาน้ำทงน้ำทาครับ กินกบกินเขียดกินปลาเขาก็ลงทงลงหนองไปครับผม อยากกินเห็ด กินแมง เขาก็เข้าโคกเข้าป่าครับ หาขุดก็สิได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้อง นี่ครับผม เขาก็หาอยู่หากินขันมันหลายเขาก็ เอาไปขายครับผมหารายได้ หาเงินค่าน้ำค่า น้ำมูกน้ำมันไปครับผม ไปหากันต่อไปเรื่อยครับ พอแล้วครับหู้นี่หู้แบบไงพี่น้องเอ้ย สิมีตัวบ่ดอก นี่พี่น้อง พ่อเฮ็ดครับพ่อเฮ็ดได้สองดอกแล้วล่ะ นี่ดอกหนึ่ง สองดอกครับพี่น้อง เอาลงไป นี่พี่น้อง จิโปม ควายหลายหลายพี่น้องโคกนี่ หันเลิกพี่น้องเลิกคักเลิกเนี่ยลองก้นมันกันนะ นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ นั่น เหี่ยแม่แม่เนี่ยพี่น้องเอ้ยนั่น แล้วก็จิโปม นี่ครับพี่น้อง พอแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับ อีกหูหนึ่งอยู่พ้นใกล้ๆกันนะพี่น้อง ครับเดี๋ยวผมสิก้นไปเรื่อยๆกันนะครับเด้อ เดี๋ยวรอๆช่วงสุดท้ายเดี๋ยวสิ ถ่ายให้เบิ่ง นะครับได้หน่อยได้หลายปานใดนะครับเนาะ ว่าหันไปพ้อเห็ดครับผม นี่เห็ดไข่ เขียวยงๆเลยพี่น้องเอ้ยหอมคัก หอมครับพี่น้อง บานนี้มาพ้อแมงเงาครับบ่ได้ก้นยากเลย ออกมาคดหลองงองอยู่ นี่มันออกจากหูนี่แหละพี่น้องเดี๋ยวสิลองก้นมืออีกอยู่ นี่ฮะ โอ้ดีครับพี่น้องเอ้ย ครับผม จับออกมาได้ครับ สีออกมาอย่างบ่พี่น้องตัวเถิกเหรอครับนี่ เรียบร้อยครับ หลายตัวอยู่พี่น้อง มันไปได้ นี่พี่น้องได้อีกตัวหนึ่งอีหลีครับผม เห็นมาละพูนอยู่ในพูนครับพูน พูน ครับเดี๋ยวขีบออกกันนะ นี่พี่น้อง โอ้ อีกตัวหนึ่งครับ ลงไปเรียบร้อยครับ พี่น้องเออป๊าดพี่น้องมันป่าได้พี่น้อง เบิ่งครับผม ปลาได้หูละสองผมมาท่านได้อยู่ เมื่อนี่
มันบ่ออกมาดอก
มันปลาได้แล้ว ลูกมันวะนะครับลูกมันในนี่แหละ แตกเซี่ยวๆอยู่พี่น้อง
ไม่นี่
เดี๋ยวก็สิปล่อยมันไว้ต่อล่ะ
ปล่อยมันซะ
มัน นี่แหละครับผม เราไปตามหูของเขาต่อครับ นี่ครับผม เห็นโตไหมเลยพี่น้อง ตามตัว ป่าว่า ลูกมันปะนะก็เลยว่าสิไปไทยให้เบิ่ง บ่ออกมาจ้ะ พี่น้องเอ้ยสองตัวครับบาทนี่ พอแล้วพอแล้วผมพอแล้วบาท สองตัวครับ พอแล้วครับอันนี้หนึ่งตัว โอ้ยจมอยู่พี่น้องว่าหัน พอเทียเนี่ยพะนะ นี่ครับผม ลึบ สองครับพี่น้อง ทำอยู่สองตัวนี่มันสิมาว่างไข่เลยพี่น้อง มันสิมาออกลูกนะ ได้แล้วครับโอ้ดีใจแล้วพี่น้องมีตัวบอกไง สองตัว ไปกันต่อ นี่พี่น้อง นี่ครับผม เห็นบ่หูงาม กลนกันได้ครับ
แตกแก้วแต้ว
นี่พี่น้อง โอ้ เบิ่งลูกมันพี่น้อง ใช่ละ
ตัวใหญ่มันนี่
ใช่ละตัวใหญ่มัน ลูกมันกับบักหลายพี่น้อง เดี๋ยว คนกันแบบ
ตายแล้วตัวหนึ่งลูกมัน
ตายก็เอาเลย
อุ่น
ตาย ใส่ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่ง ลูกมันบักหลายครับ ใส่ละ
มันกัดบ่บ้าง
นี่
พี่แม่มันนี่
ลูกมัน เบิ่งครับพี่น้องเบิ่งไปนำกันครับ ค่อยๆหาครับปุ่นปุ่น เนี่ยมันเห็นแตะกามพี่น้องเห็นบ่ บ่เบิ่งลูกมันไปตอดใช่ละ นี่ครับ
ลูกมัน
ลูกมันไต่ออกมา กับแม่มัน นี่ มีตัวเดียวบ่ตัวใหญ่
ตัวเดียวจ้ะ
แม่กับลูกพี่น้องลูกมันหลายอยู่ครับแต่มันหลีอยู่ข้างในครับผม
หลีอยู่ในโพรง
นี่นะครับ งั้นไปตามตัวของเฮาครับ หูนี่ครับท่านใดพี่น้องเมื่อย หูเลิกคัก นี่ครับพี่น้อง นี่ผมก้นออกว่าหัน ลูกแตกโยๆออกน้ำกันครับ นี่เบิ้งลูกมัน นี่ครับผม นี่ลูกหนึ่งตัว นี่แม่มันครับ ลูกมันกันมันใหญ่ไปหนาพี่น้อง เบิ้งครับผมลูกสองตัวสามตัว แดนหยอกกันนี่ครับ เอาไปนี่พี่ มันออกมาบอกหลายพี่น้อง พี่ครับ เอ้ยลูก หลายครับพี่น้องพี่ เดี๋ยวจะหู้ เอาไปเลี้ยงเขาหนึ่ง สอง ลูกมัน อะไร สาม เดี๋ยว สามแล้วพี่น้องเดี๋ยวก้นมืออีกก่อนนะครับนี่ครับ ใช่ละไปใช่ละสามแล้ว มัน แตกออกมาว่าไงพี่น้องใช่ละ นี่ครับผม สองตัวครับ เอาเสียวไปปล่อย สาม ใช่ละ สามแล้ววันนี้สี่ นี่ก็ตัวนึงนี่นะพี่น้อง นี่ครับ ห้า เดี๋ยวมีว่าพี่น้องหามกัน นี่ครับพี่น้องหลังจากที่เราไปกล ฝนก็ตกครับผม ตอนนี้อยู่บ้านนะครับ
เฮ็ดก็ได้อันหนึ่ง
ฝนตกก็เลยพากันมาครับ นี่ครับผม กำไรของเฮาครับเห็ด
ปวกเฮ็ดไข่
คันแม่นไปตั้งใจเก็บไปได้อยู่พี่น้องเอ้ย นี่ครับผมแมงเงา มีแต่โตพอดีพองามครับ อันนั้นของป้าเด้อครับอันนี้ของผมครับผม ไอ้ช่ำนี้พี่น้อง
มันตกแห้ง
สิเป็นล่มค่าโคก
ตายแล้วบ่เขาสิว่า
นี่ครับ ตัวใหญ่ก็มีครับผมตัวน้อยก็มีลูกมันก็มี นี่ครับ สองโคก เอาเนี่ยละพี่น้องพาไปเที่ยวโคกเที่ยวป่าไปซะนะครับ หาเล่นโคกเล่นป่า ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับเด้อ สวัสดีครับ